สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ วันนี้จะ ทำกับข้าวใส่บาตรนะฮะปกติแม่บ้านเขาจะทำของเขาประจำครับ แต่วันนี้ผมจะไปร่วมใส่ด้วยครับ เพราะว่า มีผู้มีจิตศรัทธานะครับ อยากจะทำบุญ9จังหวัดครับ เราไม่เคยรู้จักกันเลย แต่พี่เขาอยากจะทำบุญเขาส่ง ปัจจัยมาให้ซื้อของทำบุญครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเฟซนะครับ เฟซของพี่เขาธิตาลีสุขสกุลครับ เขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลย ลูกๆเขาก็น่ารักมากๆเลยครับเขาช่วยเหลือทุกคน ทั้งที่ เขาก็ทำงานหนักครับ เห็นในเฟซของพี่เขาแล้วผม อึ้งครับ <laughs> ทำทุกอย่าง เชื่อมเหล็กออกเหล็กต่อรถ ต่อเติมบ้านฉาบปูนพี่เขาเก่งมากๆเลยครับทั้งที่เป็นผู้หญิง วันนี้เขามีจิตศรัทธานะครับได้ มอบปัจจัยมอบเงินมา ให้ผมไปซื้อของมาทำบุญนะครับ แล้วก็ได้ ใช้หนี้สงฆ์ด้วยครับค่าน้ำค่าไฟ เรามาชมการทำอาหารครับวันนี้จะ เป็นอะไรนะ ผัดหมูใส่เห็ดใส่ต้นหอมครับ อร่อยมากๆครับ ก่อนจะมาทำคลิปผมไปชิมมาแล้ว <laughs> เหลือจากที่ใส่บาตรแล้วก็แบ่งไว้กินบ้างเนาะ <laughs> ไปชมคลิปกันเลยครับ อ๋อผมลืมไปครับ ในเฟซพี่เห็นเขามีสินค้าขายด้วยนะครับพี่ของทิตาลีสุขสกุลนะฮะ จะมีพวกขนมนมเนยอะไรนะฮะ แกทำน่าทานมากๆเลยแล้วอีกอย่างที่บ้านของพี่เขานะครับเขาจะมีบริการล่องแพด้วยครับ ลองไปเที่ยวนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นผมก็ไม่เคยไปให้เห็นพี่เขาถ่ายลงเฟซครับ เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยผมก็ไม่มั่นใจว่าพี่เขาอยู่ติดกับแม่น้ำอะไรฮะ ลองเข้าไปชมดูได้นะฮะ
หอม
ช่วงนี้ผักแพง
อันนี้ยังถูกเดี๋ยวอีกเดี๋ยว
ช่วงกำลังที่อะไรเทศกาลกินเจ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
ขอให้พี่ทิตาลีสุขสกุลพร้อมครอบครัวนะครับรวมถึงเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เยอะเต็มตะกร้า
เดี๋ยวก็ยุบ
เห็ดผัดแป๊บเดียวยุบ
เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้และดูจนจบนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บครับผม
ใส่กาแฟไม่ได้ทำแล้วจะใส่ไปไหนเนี่ย พร้อมใส่บาตร ยังไม่ได้ล้างชามเลย กี่โมงละกินกาแฟแล้วแก้ว เขาขายแกงถุงละ3 40 30เนี่ยเราเนี่ยเห็ดหมู พร้อมใส่บาตรค่ะ ชอบใส่น้ำตาลไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่ก็ได้อันไหนก็ได้ที่คุณว่าอร่อยอ่ะผมไม่เคยชง
มันจะขมอย่างเดียวนะ
อ๋อใส่นิดนึง
เออช็อกโกแลตแต่มันเป็นช็อกโกแลตแท้แต่มันไม่มีแป้ง
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีมีสุขทุกๆท่านนะครับ คิดสิ่งใดทำการสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ สวัสดีครับ